ผ่าประเด็นดังวันนี้เกมแล้วสำหรับแก๊งแคล้วคลาดนะครับไม่แคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกับชื่อแก๊งครับเมื่อตำรวจสยบไพรีบุกไปตรวจค้น ยี่สิบ จุดทั่วไทยพบว่าเป็นแก๊งที่ขายยาเสพติดผ่านทางออนไลน์แล้วก็ส่งของผ่านบริษัทขนส่งเอกชนเนี่ยแหละครับมีเงินหมุนเวียนนับร้อยล้านบาทและสามารถยึดทรัพย์สินทั้งรถยนต์และบ้านมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านครับ ปฏิบัติการนี้เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังชุดสยบไพรีพร้อมกับหมายจับหมายค้นเข้าไปจับกุมผู้ต้องหาในคดีร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดและสมคบฟอกเงิน หนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่ตำรวจเข้าค้นเป็นบ้านพักย่านถนนรังสิตนครนายกคลองสาม พฤติกรรมของเครือข่ายค้ายากลุ่มนี้นะครับก็คือจะขายยาเสพติดผ่านทาง Facebook โดยมีนายเจริญชัยหรือว่านายบีมครับเป็นหัวหน้ากลุ่ม ใช้ชื่อ Facebook ว่าแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็จะมีเครือข่ายเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ส่วนใหญ่จะใช้ชื่อ Facebook เป็นนามแฝง พอมีลูกค้าติดต่อมานะครับก็จะสั่งให้เครือข่ายเป็นคนส่งยาเสพติดไปให้ผ่านบริษัทขนส่งเอกชน จากการตรวจค้นภายในบ้านหลังนี้ตำรวจตำรวจพบเงินสดกว่าหนึ่งล้านบาทมีบัตร เอ ที เอ็ม สมุดบัญชีธนาคารเป็นจำนวนมากมีรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เขาก็ยึดไว้ตรวจสอบนะครับ ด้านผู้ต้องหารายนี้ปฏิเสธครับบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดอ้างว่าไม่ได้ค้ายาผ่าน Facebook ตามที่ตำรวจกล่าวหานะแต่ยอมรับว่ารับโอนเงินจากบุคคลหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าอากูครั้งละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทบางครั้งก็เป็นแสนจากนั้นก็จะเอาเงินเนี่ยมาเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็เอาไปฝากเข้าบัญชีธนาคารของบุคคลอื่นตามที่ได้รับคำสั่งมาโดยที่ไม่รู้ว่าเงินที่ได้รับโอนมาเนี่ยเป็นเงินของใครมาจากไหนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม ที่ผ่านมาได้ค่าจ้างรับโอนฝากเงินแบบนี้เดือนละ หกพัน บาท ด้านพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอธิบายว่าได้ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย ยี่สิบ จุดทั่วประเทศสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ เก้า หมายยึดทรัพย์สินได้เป็นจำนวนมาก ขบวนการนี้มีนายบีมเป็นหัวหน้าแก๊งและเป็นผู้สั่งการมีพรรคพวก เก้า คนนายบีมเนี่ยจะใช้โซเชียลมีเดียใช้แอปไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Messenger เป็นสื่อกลางในการติดต่อซื้อขายแล้วแจ้งการส่งมอบยาเสพติด โดยมีเพื่อนร่วมขบวนการสามคนจะทำหน้าที่ด้านการเงินอีกสามคนทำหน้าที่ประสานงานและขายยาเสพติดส่วนอีกสองคนทำหน้าที่ส่งยารวมทั้งหมดก็คือเก้าคนนะครับแล้วจะใช้ระบบขนส่งเอกชนนี่แหละ ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลไปฟังเสียงรองผบตรครับ
ทราบหรือไม่ทราบในเรื่องของการนำส่งสินค้าที่ผิดกฎหมายดังกล่าวนะครับ ขณะนี้เราได้ทำการยึดทรัพย์ ตรวจสอบยึดทรัพย์ได้เนี่ยหกสิบสี่ล้านนะครับและจะขยายผล ยึดทรัพย์ต่อไปในกลุ่มที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการติดต่อซื้อขาย ยาเสพติดดังกล่าวนะครับ
ตำรวจยังยึดทรัพย์สินได้ทั้งหมด สามสิบ รายการมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านนะครับ ทรัพย์สินที่ว่ามีอะไรบ้างดูตามหน้าจอเลยครับมีบ้านเดี่ยว สิบเอ็ด หลังมูลค่ากว่า ห้าสิบแปด ล้านบาทรถยนต์ เจ็ด คัน สาม ล้านกว่าบาทมอเตอร์ไซค์ หก คัน ห้าแสนกว่าบาท ทีนี้ความเชื่อมโยงในคดียาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับแก๊งแคล้วคลาดปลอดภัยนี้ตำรวจบอกว่ามีหลายคดีเลยครับคดีแรกย้อนไปเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมปี หกสอง นะครับครั้งนั้นเนี่ยมีไอซ์แล้วก็มีวันที่ สิบเก้า สิงหาคมปี หกสาม เป็นคดีที่สองคดีที่สามคือเมื่อปีที่แล้วครับ สิบห้า กุมภาพันธ์คดีที่สี่ก็ช่วงปลายปี สิบหก ตุลาและคดีที่ห้าวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมตามหน้าจอแบบนี้เลยนะครับทุกๆคดีเนี่ยตำรวจได้ขยายผลเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดเพื่อจะตัดวงจรขบวนการค้ายาเสพติดให้หมดไปครับ ช่วงนี้ระบาดหนักจริงๆนะครับยังไงคนเสพตายคนขายติดคุกนะครับอยู่ให้ห่างไกลจากยาเสพติดเป็นดีที่สุดครับ